สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซม อีกหนึ่งวิดีโอนะครับ วันนี้จะได้นำเอา วัตถุมงคลที่เป็นพวกกุมารทองสายเทพนะครับ เอามาให้กับพี่น้องได้ชม พี่น้องที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าอยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะ ท่านที่ติดต่อไลน์เก่าไม่ได้นะครับ เพิ่มเพื่อนไลน์ใหม่นะ เป็นไลน์เป็นไลน์ของผมไลน์ใหม่ไลน์นี้นะครับ เนื่องจากว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมาเนี่ยนะครับ ไลน์ของผม มันมีปัญหานะครับไลน์พอไลน์มีปัญหาปั๊บเนี่ยมันก็เข้าดูไม่ได้นะครับ เมื่อเข้าดูไม่ได้นี่ก็ต้องเปิดไลน์ใหม่นะฮะเปิดไลน์ใหม่ขึ้นมา ก็ บางคนเนี่ยติดต่อผมไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ ทักทายเข้ามาแบบตกใจนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะนึกว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ความจริงโทรศัพท์ผมมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งนะครับ เบอร์โทรของผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องกุมารนะครับ กุมารสายเทพนะอันนี้เป็นกุมารสายเทพ อ่าเป็นกุมารของ ท่าน ที่เป็นฆราวาสนะครับ กุมารปู่โทนหลำแพนะครับหลำแพ ปู่โทนเนี่ยเป็นชาวสิงห์บุรีนะครับ เคยบวชเรียนมาก่อนสนใจศึกษาสมาธิภาวนาวิปัสสนากรรมฐานนะครับ จนกระทั่งสามารถเกิดนิมิต พบกับพระอาจารย์ในนิมิต หลายๆท่านนะครับ แม้แต่กระทั่ง พระครูเทพโลกอุดรอะไรพวกนี้นะครับ ก็เคยพบอยู่ใน ฌานสมาธิของท่าน ปู่โทนมีอายุยืนยาวนะครับ เป็นร้อยปีนะ เป็นร้อยปีนะครับ มีอายุยาวมากนะครับ กุมารทองนี้ปู่โทนได้สร้างให้กับวัดบางพึ่งจังหวัดลพบุรีเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เพื่อหาทุนช่วยสร้างพระอุโบสถของวัดบางพึ่งนะครับ ปู่โทนได้ใช้วัสดุที่มาสร้างกุมารทองเหล่านี้ก็เป็นโลหะอาถรรพ์ต่างๆ อย่างเช่น พระพุทธรูปเก่าๆ พระพุทธรูปเนื้อสำริดนะฮะ โลหะอาถรรพ์เช่นตะปูตอกฝาโลง เหล็กเสียบผี นะครับ แล้วก็ยังบรรจุผงพุทธคุณไว้ใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานเนี่ยพวกเนี้ย นะครับยังบรรจุผงพุทธคุณไว้อีก แล้วก็ ว่ากันว่า พวกกระดูกของเด็ก กระดูกของเด็ก พวกนี้ก็ได้ถูกบรรจุไว้ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกเสก เขาเรียกว่าปลูกเสกตั้งธาตุนะครับจนครบอาการสามสิบสองจนกุมารทองพวกนี้มีการเคลื่อนไหวได้ทุกตนเลยนะครับทุกตน ได้สร้างไว้จำนวนประมาณสองร้อยตนนะครับประมาณสองร้อยตนในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วเกิดประสบการณ์มากมายนะครับตอนที่สร้างนั้น สองร้อยตนนั้นนะขณะที่ออกจากวัดเนี่ยนะครับให้บูชาจากวัดเนี่ยนะครับบูชาตนละ หนึ่งพัน บาทนะ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่าประสบการณ์สูงประสบการณ์สูงมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วมีอาถรรพ์มากนะครับ ก็เลยส่งให้กุมารทองรุดไอชุดเนี้ยประมาณสองร้อยตนเนี่ยนะครับมีราคาตกไปถึง สามสี่หมื่น ห้าหมื่น เลยนะครับราคาแพงนะราคาแพงนะครับ ขนาดความสูงเนี่ย ประมาณ ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะเนื้อโลหะผสมเก่าคำคร่าใต้ฐานนี้อุด เนี่ยอุดผง อุดผงไว้เนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับชัดเจน นะครับ ผมก็ได้สะสมมาเหมือนกันนะครับผมก็เอาทุกอย่างเหมือนกัน <laughs> กุมารทองกุมารทองพวกนี้เอาหมดนะครับอันนี้เขา สร้างจากไอ้พวก พระพุทธรูปเก่าๆหรือว่าโลหะที่เป็นสำริดเมื่อสมัยหลายร้อยปี แล้วก็ ประกอบกับพวกตะปูตอกฝาโลงตะปูสังฆวานอนตะปูเหล็กอาถรรพ์อะไรต่างๆหลอมรวมอยู่ใน อยู่ในนี้นะฮะอยู่ในนี้เยอะ ทำให้ เราดูเก่าเหมือนพระพุทธรูปเก่าๆหลายร้อยปีเลยนะครับแต่นี่คือการสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดโดยใช้ วัสดุเก่าๆนะครับมาสร้าง แล้วก็ตอนที่ขนาดปลูกเสกนั้นประมาณสองร้อยตนนั้นมีการกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวได้ทุกตนนะครับ วิธีการเลี้ยงวิธีการที่เราจะเลี้ยงกุมารทองแบบนี้นะครับท่านบอกว่าเปลี่ยนน้ำทุกวันให้เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับพอถึงวันพระ ก็น้ำแดงมั่งขนมมั่งนะครับแล้วก็เรียกเขามาเรียกเขามากินนะครับ กุมารนี้ไม่คือไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยนะครับเนื่องจากว่าเป็นกุมารสายเทพนะเป็นกุมารสายเทพนะครับทำบุญทำกุศลก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเขามั่งนะครับเขาจะให้คุณทางด้านปกปักคุ้มครองรักษารักษาบ้านเรือนนะครับรักษาบ้านเรือน แล้วก็ ติดตามคอยช่วยเหลือ ทางด้านเมตตามหานิยม นะครับ ปกปักรักษาพวก บ้านพวกของอะไรพวกนี้ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีมั้งผมอ่านหนังสือ ไม่ได้อ่าน ดู ดูข่าวในวิดีโอนี่แหละนะดูข่าวในวิดีโอเขาบอกว่า ทางไปทางสมุทรสาครหรืออะไรเนี่ยนะครับไปทางสมุทรสาครเนี่ยเขาบอกว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเขาปิดบ้าน เขาปิดบ้านแล้วก็ไปที่อื่นไม่มีใครอยู่เลยนะไม่มีใครอยู่นะครับมันมีขโมยขโมยงัดบ้านเข้าไปนะครับ พอขึ้นไปบนบ้านกลับพอลงกลับลงมาตรงบันไดตรงบันไดกลางบ้าน เห็นเด็กเห็นเด็กสองคนนะฮะหัวผูกจุกนะครับ นุ่งโจงกระเบน ยืนอยู่ตกใจนะครับตกใจ เรียกว่ากระโดดหนีรู้สึกว่าตำรวจจับได้ด้วยนะครับตำรวจจับได้ นะเอาของอะไรไปไม่ได้เลยตกใจนะครับตกใจกุมารทองเนี่ย ในการปกปักคุ้มครองรักษานะครับ แต่นี้เป็นกุมารทองสายสายเทพที่ สร้างมาแค่สองร้อยตนเท่านั้นและก็มีประสบการณ์สูงด้วยนะครับมีประสบการณ์สูงมาก จึงส่งให้กุมารทองของปู่โทนหลำแพเนี่ยนะครับ แค่สองร้อยตนเนี่ยนะมีราคาแพงหลายหมื่นบาทนะครับ มีราคาแพงหลายหมื่นบาทนี่ก็เลยเอามาให้ชม เนี่ยนะครับผมก็ เรียกกินข้าวอยู่เรื่อยๆนะครับเรียกกินข้าวอยู่เรื่อยๆแล้วก็ให้น้ำแดงมั่งให้น้ำมั่งเปลี่ยนน้ำให้บ้างนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บ้างนี่นี่เนี่ยบรรจุผงนะครับบรรจุผงเนื้อเนื้อนี่เนื้อเก่ามากเนื่องจากว่าสร้างจากพวกเหล็ก พวกโลหะที่เป็นเนื้อสำริด เป็นพระพุทธรูปเก่าๆของใช้ที่เป็นเนื้อสำริดเก่าๆนะครับ ตะปูสังฆวานอนตะเหล็กเขี่ยผีตอกฝาโลงอะไรพวกนี้นะ นี่นะครับแล้วได้ข่าวว่าก็มีพวกผงกระดูกเด็กด้วยนะอยู่ในนี้นะครับผงกระดูกเด็กด้วยนะ นี่ก็เลยเอามาให้ชม นี่หนึ่งหนึ่งในสองร้อยตนนะหนึ่งในสองร้อยตนนะกุมารเทพของปู่โทนหลำแพนะครับ นี่นะครับ มีประสบการณ์สูงตอนที่เสกนั้นเคลื่อนไหวได้ทุกตนนะ เนี่ยจึงส่งให้กุมารทอง ชุดนี้มีราคาหลายหมื่นนะครับนี่ก็เลยเอามาให้ชมประมาณนี้นะครับความเป็นไปเป็นมานะครับ เอามาให้ท่านได้ชมประมาณนี้ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ